สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เพื่อนๆมีคำถามมาเราก็เลยเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ คำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตมาก แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูรายการเราเนี่ย จะมีคำถามอะไรพวกนี้เกี่ยวกับไสยศาสตร์ครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่กลัวเรื่องการโดนของ อาจจะมีเรื่องแบบสมัยก่อนนี่ถ้าเกิดไม่พอใจกันจะมีหมอผีนะฮะสมัยรุ่นพวกเราเนี่ยแหละ ตอนเด็กๆหมอผีเสกของใส่คนนี้เมียน้อยโดนอ่าเสกของใส่เมียหลวง แต่ทีนี้คำถามที่คนส่วนใหญ่มักจะถามกันมาจากในเพจเราก็คือ รู้ได้ยังไงครับ จะรู้ได้ยังไงว่าเราอะโดนคนทำของใส่ มันเป็นไปได้ไหมครับ อาจารย์ว่ามัน มันรู้ตัวได้ไหม บางคนก็บอกว่าส่วนใหญ่ที่โดนของเนี่ยมาจากเพื่อนข้างๆอ่ะเป็นคนบอกว่าไอ้คนเนี้ยคนเพื่อนฉันโดนของ แต่ว่าตัวเองอ่ะมันไม่เคยมันเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเราจะเช็คตัวเองได้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเหมือนติดโควิดอะครับ เริ่มมีอาการตัวร้อนมันมันเช็คได้ไหมฮะ
เอ่อก็ต้องบอกว่า อาการมันพอเช็คได้บ้างเหมือนกัน แต่ว่ามันแยกยาก คือมันไม่ได้มีเครื่องวัดเหมือนโควิดที่แบบ test แอนติเจนแล้วรู้เลยนะครับ
ครับ
คือถ้าลักษณะโดนของเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการต่างๆ อย่างเช่น ลักษณะหน้าตาดูผิวพรรณดูหมองคล้ำ ดูไม่มีราศี
ครับ
ดูหม่นหมองกว่าปกติ
อืม
หรือมีอาการเบลอๆ พูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือมีนิสัยที่เปลี่ยนไปแบบอยู่ดีๆก็ไม่เคยชอบผู้หญิงคนนี้อยู่ดีๆก็ทำไมพูดถึงผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาทุกวันหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หรืออาจจะมีลักษณะ ร้อนรุ่ม รู้สึกแบบมันร้อนๆมันอารมณ์สวิงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็มี ก็จะเป็นลักษณะ อันนี้คือเป็นลักษณะภายนอก
ครับ
แต่ทีนี้ สิ่งที่จะต้องบอกอย่างแรกคือเมื่อมีอาการใดๆก็ตามที่เรารู้สึกว่าผิดปกติเกิดขึ้น หรือมีคนทักก็ดีอย่างแรกคือไปหาหมอแผนปัจจุบันก่อน
ครับ
อย่าอย่าเพิ่งรีบไปหาหมอผีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีโดนซ้ำเพราะส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่า
โดนผีหลอกหมอผีหลอก
เออโอกาสที่ของมันมีมีไหมมีแต่โอกาสที่ของมันจะอยู่ในโลกปัจจุบันมันน้อยมากยิ่งโดยเฉพาะอย่างพวกเราอยู่ในเมืองหลวงอ่ะ
ครับ
มันจะมีหมอผีหมอผีที่มันจะทำของได้เนี่ยมันต้องมีสมาธิมันต้องอยู่ในที่อันสงบต้อง คือในเมืองหลวงมันหาที่ที่จะทำได้ยากแต่ถ้าเกิดแบบคนที่อยู่ตามชายแดนต่างจังหวัดไกลๆมีป่ามีเขามีความเชื่อเรื่องผีเรื่องอะไรเยอะๆมันมันมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือไปหาหมอแผนปัจจุบันก่อนบางทีคุณอาจจะเข้าสู่วัยทองทำให้รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว
อืม อือ ๆ
ปกติอะไรอย่างเงี้ย ให้หมอเขาเช็คถ้ามันเช็คโดยหมอปัจจุบันแล้วจริงๆว่ามันไม่เป็นอ่าค่อยมาคิดกันอีกทีว่าเอ้ยอาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าวิธีการคือเราไม่ต้องไปกังวล ถ้ามันโดนจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกต้าเสมอเราแค่ห้อยพระสวดมนต์และแผ่บุญเสมอเนี่ย ถ้ามันมีของจริงมันจะค่อยๆสลายตัวหรือหมดไปถ้ามันไม่มี
อืม
ไอ้จิตที่เกิดจากความกังวลอ่ะมันจะเบาลงแล้วมันจะหายไป
ครับ
ส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่าไอ้คนที่โดนของเนี่ย ต้นทางมันต้องมีกรรมก่อนไม่งั้นของเข้าไม่ได้นะ
อืม
ถ้าคุณไม่มีกรรมต่อให้ของมันส่งมาแรงแค่ไหนกรรมยังไม่ได้ให้ผลมันกระเด็นกลับหมดเพราะคนเรามันมีบุญคุ้มตัวของตัวเอง แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ช่วงกรรมให้ผลนะกรรมมันมาเข้าให้ผลมันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีต่างๆให้เกิดผลกับเราได้เหมือนครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งๆบางครั้งท่านก็ต้องโดนของกันเพราะช่วงจังหวะกรรมให้ผล
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสวดมนต์แผ่บุญเสมอหนึ่งเรามีบุญคุ้มอยู่ตลอดอยู่เสมอโอกาสโดนก็ยากขึ้นสองถ้าโดนอยู่แล้วเข้าไปแล้วด้วยจิตที่เป็นบุญกุศลที่เราสวดมนต์แผ่บุญเสมอมันจะฟอกให้พลังงานนั้นมันเบาบางลง แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีอาการมากขึ้นจนถึงขั้นมาเกิดกับร่างร่างกายของเราเราก็ใช้วิธีการที่ เอาน้ำมาช่วย ก็คือน้ำเนี่ยสามารถซึมซาบไปตามธาตุขันธ์ได้ดีสมมติว่าคุณโดนน้ำมันพรายคุณโดนของที่มันเข้ามาในตัวแล้วทำให้ร่างกายป่วยผิดปกติ
ครับ
เราก็อธิษฐานสวดจักรพรรดิก็ได้อธิษฐานเป็นน้ำมนต์แล้วก็อาบแล้วก็กินเสมอๆมันจะล้างธาตุได้ดี ก็จะช่วยได้
น้ำมนต์ตามวัดนี่ช่วยได้ไหมครับ ไปขอแบบ
ก็ได้
ไป
ก็ได้แต่อยู่ที่จิตเราต้องอาราธนาระลึกถึงพระให้ดีด้วยนะก็ก็ใช้ได้ที่สำคัญคือต้องบอกว่า เกิน เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปขึ้นไปที่บอกว่าโดนของมันไม่ได้โดน
อืม
เพราะไอ้คนที่ทักถามว่าโดนของบอกรู้ได้ยังไงส่วนใหญ่ก็จะกลับมาที่คำถามเดิมคือหมอดูทักมาและไอ้หมอดูมัน
อ๋อ
รู้ที่ไหน
เฮ้
หมอดูมันไม่ได้มีพลังจิตได้เห็นอะไรมันก็ดูตามไพ่มั่งดูตามดวงไปเรื่อยอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทักให้เกิดความทุกข์ก่อนถ้าไม่ทุกข์เขาก็ไม่มาหาหมอดูเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ
ครับ
พอไปทักแล้วเราจิตตกคราวนี้ไอ้ตอนแรกจะไม่โดนอ่ะจะกลายเป็นโดนเพราะจิตมันตกจิตมันตกมันก็ดึงกรรมไม่ดีมาให้ผลได้เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมากโอกาสที่จะเจอยิ่งถ้าเราอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม
หรือถ้ามันมีคนทำจริงๆก็กระป๊อกกระแป๊กนิดๆหน่อยๆอย่างอาจจะแค่เจ็บๆคันๆมึนๆงงๆเราก็สวดมนต์แผ่บุญห้อยพระอยู่ทุกวันนี่ก็จบไม่ต้องกังวลแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณจำเป็นจะต้องไปลุยในต่างถิ่นต่างแดนที่มันมีโอกาสจะเจอจริงๆเราก็ต้องยิ่งต้องคุ้มครองตัวเองมากขึ้นหาพระติดตัวสวดมนต์แผ่บุญเสมอๆมันก็ช่วยได้เพราะฉะนั้น อย่ากังวลมากเกินไปยิ่งกังวลยิ่งมีโอกาสโดนมากกว่า
ทีเนี้ยมันจะมีอีกกรณีหนึ่ง คือเวลาไปต่างจังหวัดแล้วไม่รู้อีโหน่อีเหน่ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าเรา เราไปโดนของโดยบังเอิญ เช่น ไปจับอะไรแบบเนี้ย ที่เขาแบบ เขาเรียกอะไรนะครับเสกไว้ทดลองวิชาแล้ว
อ่ะ นี่เขาเรียก
แล้วมัน มัน มันเป็นได้ไหมครับ?
เขาเรียกลมเพลมพัด
หรือว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ได้มีกรรม มันก็ไม่ มันเหมือนจับเชื้อโรค เชื้อโรคก็ไม่ติดมือ เพราะเรามีภูมิคุ้มกันอยู่
ใช่ ต้นทางคือกรรม ถ้าคุณไม่มีกรรมอ่ะคุณจะไม่ไปทักมันหรอก
อืม ครับ
หรือว่าไม่เคยไปฆ่าคนตรงนั้น มันจะไม่มาหาคุณหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือลักษณะลมเพลมพัดคือคนเขาเล่นของเสกสมมุติเขาทำหนังควายไว้เนี่ย แต่เขายังไม่มีเป้าจะไปไหน เขาก็ต้องปล่อยไปในอากาศ ไม่งั้นมันจะเข้าตัวเขาเอง ทีเนี้ยพอมันปล่อยไปในอากาศปุ๊บ
อืม
มันไม่มีปลายทาง พอเราไปได้ยินเสียงฟิตฟิตฟิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราทักเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เรากลายเป็นปลายทาง เพราะเราจิตไปเชื่อมกับมัน มันก็จะมาเข้าเราอันนี้คือลักษณะลมเพลมพัด
ครับ
เพราะฉะนั้น
ซึ่งเกิดน้อยมากใช่ไหมครับ?
ก็ต้องนึกว่าหมอผีที่ถึงขั้นเสกหนังควายให้หดหายได้ในปัจจุบันมันจะเหลือสักกี่คนอะต้ามันต้องมีพลังจิตเยอะขนาดนั้นนะ
ครับ
มันแทบจะไม่มี
ครับ
ส่วนใหญ่คือคิดไปเองเกือบทั้งนั้น แต่ถามว่ามีไหมก็มีบ้าง เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเอาแบบ play safe สุดๆ เราต้องห้อยพระสวดมนต์แผ่บุญเสมอ อย่าให้ อย่าให้ห่าง อย่าให้ลืม ก็ปลอดภัย พวกนี้คือ
พวกแบบเหรียญ เหรียญ
ไสยศาสตร์มันเป็นมิจฉาสมาธิ
ครับ
ความลึกของสมาธิมันสู้เราที่สวดมนต์ด้วยจิตที่เป็นสัมมาสมาธิไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราไม่ได้ฝึกสมาธิมาจะสู้ได้ไหม ไม่ได้สู้ด้วยกำลังเรา เราสู้ด้วยกำลังของพระ แล้วไสยศาสตร์มันสู้พระเป็นไปไม่ได้
ครับ เดี๋ยวเนี้ยเหรียญตก อย่างเงี้ย ผมก็ไม่กล้าเก็บนะ ไม่รู้หลอนไปเองหรือเปล่า เหรียญที่มันตกตามพื้นเราก็กลัวว่า
กลัวเขาไปโปรยอะไรมา
เอ่อแต่จริง ๆแล้วคนเสกคงน้อยใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี้ย
น้อยน้อยมาก
ครับ
ส่วนใหญ่ ถ้าเราไม่สบายใจก็เอาไปให้ขอทานให้อะไรต่อได้บุญไปอีก ได้ทำทานต่อ
ครับ
ดีกว่าทิ้งไว้ให้คน
ขอทานอาจจะโดนเอง
ก็คงไม่เป็นไร
<chuckles> ขอทานโดน <chuckles> ทีเนี้ย อ่า มันมีคำถามหนึ่ง ก็คือว่าอาการไหนที่บ่งบอกชัดเจนเลยว่าโดนของ มันจะมีระหว่าง
เออ
เป็นจิต อาจจะ เอ่อ คิดไปเองนะครับ กับเรื่องโดนของเนี่ยบางทีมันทับ ๆ กันอยู่ มันอาจจะผสมปนเป แต่มันมีอาการไหนเด่น ๆ ไหมครับ ที่แบบโผล่มาแล้วรู้ แล้วอันเนี้ยเป็นสะ เป็นข่ายนี้แล้ว ข่ายว่าคุณมีแนวโน้ม หรือว่ามันไม่มีเลย มันจริง ๆ มันทับกันหมด
มัน มันไม่มีอาการที่ชัดเจนนะ อย่างทางธาตุเนี่ย มันการเจ็บป่วย การปวดท้อง การอะไรต่างๆ พวกนี้มันก็เป็นโรคปัจจุบันได้ นอกจากคุณไปเอ็กซเรย์แล้วเจอหนังควายอยู่ในท้อง อันนี้ชัดเจน
อืมขนาดมันมี
หรือเอ็กซเรย์
มันมีอย่างงั้นเลยเหรอครับ เอกซเรย์ก็มี
อ่า ถ้าไอ้พวกที่เอ็กซเรย์เจอตะปูเจออะไร เราก็ต้องไปดูอีกว่าบางคนก็เป็นคนที่เป็นโรคจิตก็มีที่แบบไปกลืนตะปูกินเองก็มีไง ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าฉันไม่ได้ไปกลืนตะปูตอนไหนแน่แล้วเอ็กซเรย์ไปเจอตะปูในท้องนี่ก็จบอ่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือพิสูจน์ได้จริง ซึ่งมันก็น้อยมาก
ครับ
ส่วนอาการทางจิตเดี๋ยวนี้มันก็มีการอธิบายทางจิตวิทยาว่าอาจจะเป็นอาการไบโพล่าอาการหลายบุคลิกทำให้เรานิสัยเปลี่ยนไปโดยกระทันหันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะพอสังเกตได้ว่าถ้าเกิดนิสัยเปลี่ยนไปในทางแปลกๆในทางแบบไปหลงไปชอบรู้สึกร้อนรนอะไรกับอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าไปโดนเขาทำเสน่ห์ทำอะไรมา
อืม
เพราะถ้าเป็นไบโพล่าเฉยๆมันอาจจะแค่บุคลิกเปลี่ยนเฉยๆแต่มันไม่ได้ไปทำร้ายตัวเองหรือว่าไม่ได้ไปถวิลหาใครมากกว่าปกติอะไรประมาณนี้
ครับ ก็คือตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือหน้าตาหมองคล้ำ อันนี้สมมุติเราตัดทุกเรื่องออกไปเลย เรื่องแบบจิตวิทยาอะไร แต่ว่าถ้าเป็นอาการจริงๆที่มันเข้าข่ายว่า เอ่อ พูดถึงเรื่องการโดนของมันอาการมันจะเป็นแบบหน้าตาหมองคล้ำใช่ไหมฮะ
หน้าตาหมองคล้ำนิสัย character ความคิดเบอร์เบอร์มึนๆหรือเปลี่ยนป่าเดิมอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมืออะไรประมาณนี้ แต่ก็อย่างที่บอก
แล้วแล้วเพื่อนมาทักนะครับ
เออ
หรือว่าเราจะรู้ตัวเองได้ไหมคนที่โดนจริงๆมันรู้ไหม
อะไรอย่าง ไม่บางทีไม่รู้เพราะว่าเรามึนแล้วไง
ครับ
มึนเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นหรือไม่เป็นบางทีเพื่อนเขารู้เพราะเราเขาเคยคุยกับเราทุกวันเราไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกคือ
ถ้าแบบมีวิญญาณเดินมา ตอนกลางคืนแบบ
อะไรอย่าง
เอ้ย เห็นวิญญาณอะไรแบบนี้ แล้วอาการเราก็เปลี่ยนหน้าตาหมองคล้ำอันนี้ก็
ก็อาจจะต้องมีบริบทอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่อย่างไรก็ดีก็คืออย่างที่บอกทุกครั้งคือหาหมอแผนปัจจุบันก่อนเป็นอย่างแรก
ครับ
อย่าเพิ่งไปหาหมอผีเป็นอย่างแรกเพราะมีความเสี่ยงมาก
อืม อ่ะ นั้นก็สรุปง่ายๆนะครับ สรุปแบบมัดรวมก็คือโอกาสปัจจุบันเนี้ยหมอผีที่จะทำของเนี้ยมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณก็อุ่นใจได้แล้วว่ามันโอกาสที่จะโดนของมันน้อยจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านคิดไปเองใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่คิดไปเอง
อ่า
ถ้าเกิดมีอาการนี้ไปหาหมอ เอ่อ แผนปัจจุบันเรื่องจิต หมอ เอ่อ จิตเวชก่อนนะครับ อาจจะแก้ได้ให้ยามากินบางทีอาการหลอนก็จะหายไปนะครับ หรือไม่ก็ถ้าตีเซฟคุณก็ยังไม่เชื่อก็สวดมนต์
อ่าใช่
เป็นแบบเหมือนวัคซีนคุ้มกันเรื่องแบบนี้นะครับ
ไม่
ของที่เก็บเป็นเท่าที่ผม เอ่อ รู้สึกว่ามันเป็นแบบทางด้านแบบแก้ทางก็พวก เอ่อ เครื่องรางใช่ไหมฮะ เครื่องรางปลัดขิกอะไรบ้างนะฮะ
ไม่
ที่แบบว่ามัน
ก็ได้จริงๆก็เป็นพระก็ได้หมดนะพระพระก็ได้เพราะพระท่านก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเครื่องรางอาจจะเป็นพวกเบี้ยแก้เป็นปลอดเป็นอะไรพวกอย่างนี้
พระได้หมด ครับ
ก็ได้พวกผ้ายันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เวสพระเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ครับ ก็สรุปก็คือขอให้สบายใจได้ว่าปัจจุบันนี้โอกาสที่จะโดนของน้อยมากจริงๆนะครับ ถ้าจะเป็นก็คืออาจจะเป็นที่จิตตัวเองก็สำรวจจิตตัวเองมากๆ แล้วก็สวดมนต์บ่อยๆน่าจะเลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับ
อ่าใช่
วันนี้ก็ตอบคำถามทางบ้านแล้วใครมีคำถามก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเอามาตอบสั้นๆแบบนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ